กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาทำการแคสเกมนะครับแต่วันนี้เราจะมารีวิว สิ่งนี้นะครับเป็นเครื่องขยายหน้าจอมือถือแบบ สามดี นะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็ก่อนที่เราจะมาดูเราก็จะมาแจกกิจกรรมก่อนนะครับก็ใครที่กด ติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปกดติดตามเพจของผมนะครับแล้วก็จะมีการแจกอีกอันหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้เลยแจกฟรีนะครับแค่กดติดตามกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ติดตามแฟนเพจส่งมาทางแฟนเพจเดี๋ยวผมจะคัดเลือกนะครับเพราะว่าผมซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่งในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแต่คลิปนี้เราจะไปรีวิวก่อนเลยนะครับผมไปดูกันเลย นี่นะครับมันก็จะเป็นกล่องนี้ นี่นะครับเราจะแกะมาดู แป๊บหนึ่งครับผม แกะมาดูเลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแผ่นใสๆ เป็นแผ่นใสผมก็นึกว่าเป็นกระจกแต่มันเป็นพลาสติกนี่นะครับพลาสติกแต่ก่อนที่เราจะดูเราก่อนที่เราจะใช้กันไปดูวิธีการใช้กันก่อน นี่นะครับใครที่ซื้อมาก็ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เราจะมาดูด้านหลังมันจะเป็นคู่มือนะครับ มีทั้งหมดหกวิธีการใช้นะครับ ดูได้ตามนี้นะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับก็ไปดูกันเลยนี่นะครับแล้วก็แกะออกมาจากถุงก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมเป็นแผ่นใสแบบนี้เลยนะครับ โอเคก็ เป็นแบบนี้มันก็เป็นแผ่นใสปกติ นะครับแล้วก็เราจะทำการ เราต้องดึงตรงนี้ออกมาก่อน นะครับแล้วก็มาล็อกไว้กับตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา นี่นะครับมันจะมันจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เราต้องหาโทรศัพท์นี่นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นซูมเลยนะครับ ซูมหน้าจอ แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเราก็ไปเอาโทรศัพท์มาก่อนเลยดีกว่าไปดีกว่า อันนี้นะผมได้เข้าทำการเข้าช่องผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม โอเคเราก็จะเข้าวิดีโอแล้วก็เอาเป็นคลิปล่าสุดเลยนะครับ ก็ปิดเสียง ปิดเสียงไปเลยแล้วก็นี่นะครับ แล้วก็ลองมาทดสอบบ้าง โอเค แสงมันจะสะท้อนนิดนึงนะครับมันก็เลยดูเป็นแบบนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอามาแบบนี้ นี่นะครับใครที่สนใจก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ ดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่พอเราโทรศัพท์มา อือหือเล็กมากเลย นะครับแต่พอเข้าไปใหญ่ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ราคาอยู่ที่ร้อยเก้า ร้อยยี่สิบเก้านะครับ แถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ก็ผมได้ทำการแจกกิจกรรมไปละ ตามที่บอกเลย กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามอยู่ช่องเรา แล้วก็ติดตามแฟนเพจ แล้วก็ส่งมาในแฟนเพจนะครับ เราจะทำคัดเลือกมาแจกนะครับ แจกจริงแน่นอน แจกแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่สนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ตามกิจกรรมที่บอกไปเลย ก็ดีนะ ถามว่าดีไหมก็ดี ก็ในกล้องมันอาจจะดูแบบไปหน่อยนะ แต่ถ้าลองเอาไปใช้เองมันก็จะดีไปอย่างหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของผมนะครับ ก็ใครที่ชอบ ก็อย่างที่บอกนะครับ คอมเมนต์มาบอก คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย